สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นหอมแบ่งญี่ปุ่นกันนะคะ ที่เราปลูกไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นี่นะคะที่เราปลูกแล้วก็โปะไว้ด้วยฟางนะคะ เมื่อต้นของเขาเริ่มโตนะคะ เราก็เอาฟางออกบ้างบางส่วนนะคะ เพราะว่าเขาก็เริ่มแตกใบแล้วนะคะ หอมแบ่งนี่ข้อดีก็คือของเขาจะแตกเป็นกอนะคะ แล้วก็แตกปริมาณมาก อันนี้เริ่มขนาดเริ่มแตกนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดมาก ส่วนในกระถางนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เอาฟางข้าวออกบางส่วน เพื่อที่ให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ การโปะฟางนอกจากทำให้ความชื้นสม่ำเสมอและการที่หอมแบ่งเราโตได้สม่ำเสมอกันเพราะความชื้นนะคะ อันนี้ก็เจริญงอกงามดีมากค่ะ อันนี้เราปลูกเพื่อไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ก็สามารถใส่กระถาง แล้วก็ใส่กระมังนะคะ เอาไว้มุมบ้านมุมใดมุมหนึ่ง อันนี้ปลูกไปอีกสักประมาณ 15 วันเราก็สามารถตัดได้นะคะ เอามาทำกับข้าว แล้วที่สำคัญก็คือเราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ในการโรย แล้วก็ใช้ดินที่ผสมเองนะคะ ไม่ใช้สารเคมี ฉะนั้นรสชาติก็จะอร่อยกว่า อาจจะต้นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่การแตกกอนี่ของเขาค่อนข้างจะดีมาก อันนี้คือหอมแบ่งของเราค่ะ วันหยุดวันพักผ่อนเราก็ปลูกผักไว้กินเองที่บ้านนะคะ ความสุขเล็กๆน้อยๆ พอต้นเจริญงอกงามเราก็มีความสุข หัดลองปลูกลองเพาะไปเรื่อย เราก็มีของกินตลอดทั้งปีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง Tangmo WOW ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ